สวัสดีตอนเช้าค่ะ พามาดูหม้อ หม้อ ตอนนี้เรามากินข้าวเช้ากัน กินข้าวเช้า สวัสดีค่ะ ใช้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ล้างมือก่อน
お席ご案内いたします。
ได้ถุงมือเอาไว้หยิบกับข้าว อืม เพราะว่าที่นี่ดูเหมือนเขาก็จะยังเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่นะ เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่วิวอย่างเทพอะชั้นสามสิบโอ้ทำไมเราไม่มาตอนกลางคืนวะตรงนี้เนาะ โยโรมันต้องสวยมากนะ ดู ดูวิวดูวิว สวยงาม เห็นวิวเมืองโกเบทั้งเมืองเลยเหรอ แต่มันไม่
みっくん足そのとかね。
นี่ไปหยิบมาแล้วแล้วดูฉันกินเด็กกินเป็นแมวดม ดูสามี ลูก ตรงนู้นมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์เมื่อกี้ไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่าตักข้าวอยู่เลยไม่ได้ไปถ่าย ก็จะมีอาหารหลายอย่างแหละค่ะ ทั้งข้าว ขนมปัง กาแฟ ไข่ออมเล็ต และที่เด็ดก็คือ และที่เด็ดก็คืออันนี้ เนื้อโกเบกับข้าว น่ากินมาก อันนี้ทีเด็ด
おお、
ตอนเช้าก็จะกินให้ดู
ゆっくり。
รู้สึกคลิปนี้จะทำร้ายจิตใจเยอะ ขอป้าป่า
輪っかのところね、短く。
ลองกินอันนี้ก่อนดีกว่า อยากมากเลยเนื้อโกเบ อืม ออมไลซ์ออมเล็ตมาแล้ว
オムレツね。
อืม
エミナが前作ってたオムレツ。
เดี๋ยวลองลองกินเนื้อให้ดูก่อน
日本はこれだ。<laughs> 本当は。
うん。
ดูดิดูดิดูดิ
最初のやつもう、もはや何これ。
มีวาซาบิมาให้ด้วยเยอะไปป่ะวะเนี่ย
ジャイアンの作るピザ。
เดี๋ยวเผ็ดเกิน แค่นี้พอ
ジャイアンが作ったのは、あれ？
うん、オムレツ。ちょっと食べてみたら。
อืม
お、ちょっと食べてみた。
อืม อร่อยอ่ะ นิกุ
これ、あれ、それ食べた。
อร่อย ไม่ มันมีน้ำอะไรอยู่ข้างในแต่ไม่ใช่เหรอ อืม
ん
อร่อยป้าป๋า
<laughs>
โห อร่อย
うん。
わお。
โกเบ โกเบบี เหมือนกินข้าวต้มอร่อยอร่อยกับเนื้อฟินฟิน
ん
飲み物場にね、ヤクルト。
嘘だ。
本当です。
よかった。
本当だよ。
ああ、それは食べないで。
อืมโอ้ยเผ็ด
はいはい。
いいねって言う。いいね。ま、いいね。
箸でもいいよ、箸でも。
ま、いいね。あ、確かに、箸の。確かに、箸の方がいいね。
พี่อายกิน
うん。
その。
俺は、俺は、みたいな。
<laughs> ลูก ลูก
ケチャラ、ケチャラ。
<laughs> ดูไข่ข้าวไข่ออนเซ็นอืมไข่ออนเซ็นโหอร่อยอ่ะ
いやいや、だから自分のまた新しいの持ってきて、そこちっちゃいお皿。
เฮ้ยไข่ออนเซ็นอร่อย ทามังโกออนเซ็นดีๆเดี๋ยวไปเอาอีกอันอีกฟองอืมอร่อย
ん
อร่อยอร่อยอ่ะ
温泉卵ね。うん、美味しいね、これ。
อืม อร่อยข้าวก็อร่อยข้าวอร่อย <laughs> พูดว่าอร่อยกี่ครั้งแล้วเนี่ย
うん。卵濃い、
อืม
濃い。
อืมอืมอร่อยแบบไข่แดงมันแบบว่าไข่แดงมันข้นกับเข้มข้น
うん。
กับชอบหม้อนี่มากเลยลิปมีหลายตัวมากอ่าเอาก็ไหนเนี่ยกลับมาที่ห้องพักนะคะ เมื่อกี้ล้างหน้า เราใช้ที่ล้างหน้าของอันนี้ <coughs> ของที่โรงแรม แพ็กเกจน่ารักมากเลยอะเป็นโฟมล้างหน้า ทำมาจากข้าวเหรอ ดีดีเข้มข้นมาก ล้างเสร็จแล้วค่อยมาบอกบ้าจริง ก็เมื่อเมื่อตอนเช้านะคะ เราไปกินข้าว เบรก breakfast ฝั่งนู้นมาที่นี่เหมือนเขาจะมีสองตึกอะ ตึกตรงที่เราอยู่เป็นตึกเตี้ย แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นเป็นตึกสูง ตรงนู้นก็ขึ้นไปกินข้าวชั้นสามสิบ โอ้โห วิวอย่างดี ไม่รู้นะเนี่ยว่าวิวสวยไม่งั้นเมื่อคืนก็น่าจะมากินข้าวที่นี่จริงๆ ถ้าใครที่มาพักที่นี่นะคะ ก็ ลอง ไปกินข้าวตอนกลางคืนตรงตึกฝั่งนู้นน่ะ ชั้นสามสิบอะวิวสวยเพราะว่ามันหันไป หันไปเห็นตรงตรงโกเบหมดเลยที่เราไปยืนไปเดินมาเมื่อคืนน่ะ คือเห็นจากตรงเนี้ยทั้งหมดเลย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องปีนเขาเหมือนเรา <laughs> ก็เดี๋ยวมา ก่อนที่เราจะ น้องแมวจะมาหานะคะ น้องแมวจะมาหาเราตอน สิบโมงครึ่ง เราก็ต้องทำการ โบกหน้าของเราเก็บของ ให้เรียบร้อย นี่ก็โลชั่น หน้าก็รู้สึกว่าใช้ตัวนี้มา เราว่าก็ดีนะ ก็รู้สึกว่า ผิวในวัยสี่สิบ ที่มันก็มีรอยย่นนั่นแหละ ช่วยไม่ได้ เพราะว่า ธรรมชาติเนาะ <laughs> ก็เป็นไปตามวัย แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำ อะไร อยากทำแต่ กลัว ของเจนเมอร์ เสร็จแล้วก็ ต่อด้วยตัวน้ำนม เดี๋ยววันนี้คงจะไม่แต่งหน้าเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน ก็คือ เป็นวันที่เดินทางกลับแล้วก็ น่าจะอยู่บนรถแทบจะทั้งวัน เพราะว่าเดี๋ยวพอน้องแมวมา เอาน้องแมวขึ้นรถสามตัว แล้วก็แวะเอาไปส่งที่ ชิซูโอกะก่อนหนึ่งตัว แล้วก็ไปที่เอบินะอีกหนึ่งตัว แต่เอบินะเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกับเรา แล้วก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ ถึงบ้านก็คงจะแบบดึกอะ น่าจะมืดค่ำ ก็เลย เน้น เน้นการบำรุงผิวไปแล้วกันหน้าทาแป้ง นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ เมกาพลาเซนต้านะคะ อะไรที่แบบ ช่วยริ้วรอยได้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งมี สาม ดี วันนั้นทาครีมให้พี่ไอายดูพี่ไอายบอก ทำไมแม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ ตามวัยลูกตามวัย ก็อันนี้ก็เป็นของเจนเมอร์นะคะ เป็นเซรั่ม สาม ดี ที่ซื้อมาเป็นเซตนั่นแหละ ยกเซตมาตอนนู้น แล้วก็ตบท้ายด้วยครีมจะบอกว่าที่นี่นะ โรงแรมเนี้ย เขามี foam soap ให้อ่ะ ของโพล่า หอมหอม ดีอ่ะ ชอบ โพล่านะ โพล่า is โพล่าแพง อันเนี้ยเนี่ย หอมหอมแบบ หอมอ่ะ หอมหอม ใช้แล้วแบบประทับใจ จากนั้นก็ ครีม อืม สีอะไรดี รอบนี้แบบ สีธีมคริสต์มาสไหมเนี่ย ตอนที่ฉันบอกฉันเมื่อ <laughs> ตอนที่ฉันบอกฉัน ตอนที่ฉันบอกคนที่เขาทำสีให้อ่ะ ธีมคริสต์มาสมันเลยมีทั้งเขียวเหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ย คริสต์มาสไหม ตอนนั้นไปทำตั้งแต่เดือนพฤศจิ แต่นี่มันก็มกราแล้วใช่ปะ ต้องเปลี่ยนธีมนะ สงสัยต้อง ซากุระไหม ซากุระ เพราะว่าปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้า ปีนี้ ก็จะเข้า เพราะว่าเราทำผมทีหนึ่งอะ มันจะอยู่ได้ประมาณ สามเดือนอะ อืม เก็บ อันนี้น่ารักเนาะ ของนารยา <laughs> ใช้บ่อยมาก เวลาเดินทางก็จะใช้ตัวนี้บ่อย อันนี้เป็นของ Smashbox เราก็ชอบใช้นะของ Smashbox ดูดิจะหมดละ ดีๆหน่อย จริงๆแป้งอันเนี้ยที่รีวิวไปอะค่ะ ของ ของเซรามูนอะ มันก็ดีนะ แต่ว่าถ้ามันจะหลุด มันจะหลุดง่ายหน่อย ถ้าเราไม่ลง primer หรือลงรองพื้น แต่ว่าถ้าลง primer กับลงรองพื้นไปนะ โอ้โห ติดยันมืดยันค่ำอะ นี่ แป้งคู่บุญ คู่บารมี ตบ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  ญี่ปุ่นโคโรนาเยอะเหลือเกิน เห็นเขา มีข่าวว่า จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีกแล้ว สามจังหวัดกับอีกหนึ่งเขตการปกครองนั่นก็คือโตเกียว โตเกียว ไซตามะ จิบะ แล้วก็คานากาวะ ซึ่งโยโกฮาม่าที่เราอยู่ ก็คือ จังหวัดคานากาวะเคนนะคะ ฉันว่าเหมือนคล้ายๆที่โกเบอะ โยโกฮาม่ากับโกเบมีความคล้ายกัน เราคิดมาตลอดว่าโกเบอะ เป็นชื่อจังหวัด เหมือนตอนแรกๆที่ยังไม่ได้มาอยู่ญี่ปุ่น ก็คิดว่าโยโกฮาม่าเป็นจังหวัด จังหวัดโยโกฮาม่า จริงๆไม่ใช่ โยโกฮาม่าเป็นแค่อำเภอ มันคือจังหวัดคานากาวะ โกเบก็เหมือนกัน โกเบไม่ใช่จังหวัด โกเบเป็นอำเภอ จังหวัดโกเบอยู่จังหวัด เคียวโกะเหรอ
うん。
จังหวัดเคียวโกะ ตอนแรกงงเคียวโกะคืออะไร <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น brush แต่ง brush แล้วก็มีอ่าอย่างนะเขาเรียกอะไรนะ bronzer แล้วก็ไฮไลท์เป็นเป็นแพ็กเกจมา อันนี้ก็ดี ใช้ยันลูกบวชจริงๆซื้อทีหนึ่งเนี่ย ฟาดไฮไลท์นะ มันจะมีแบบสีออกชมพูอันนี้ก็จะออกชมพูหน่อย อันนี้ก็จะทองเข้มทองอ่อนอะไรเงี้ย ฉันก็แบบฟึบฟึบฟึบพอจำจำเพราะว่า แต่งหน้านอน แต่งหน้านอนบนรถ มันจะอยู่ในกระเป๋าอีกทีนึงเนี่ย ก็ใช้ใช้ เวลาเดินทางก็รู้สึกแบบเออมันสะดวกดี จริงๆมันมีมีแป้งมีอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมรู้สึก รู้สึกชอบพกอันอันเมื่อกี้มาด้วย ดูเพื่ออะไร ก็เดี๋ยวเราทาแค่สีชมพู สีชมพูอ่อนๆนี่ก็แล้วกัน นิดหน่อยพอ แค่ตรงนี้ ตัวปั๊มคิ้วอันเดิมนะคะ อันอันรุ่นที่มันเป็นแอชนะทรงแอชทรงเขาเรียกอะไรทรงธนูอ่ะคันศรอ่ะ ฟองน้ำมันเสื่อมได้นะแก วันนั้นฉันใช้แล้วรู้สึกแบบฟองน้ำมันเสื่อมนี่ก็เลยใช้เป็นรุ่นทรงตรงๆแบบ เป็นทรงเกาหลีอ่ะ เออ ก็แอบปั๊มยากนิดนึงสำหรับเรานะ เพราะเราไม่ค่อยได้ได้ได้ใช้ทรงทรงเกาหลีเท่าไหร่ แต่ว่าพอเนี่ยใช้มาสักพักนึงอ่ะ ก็เริ่มชิน เริ่มชิน ไปฟาดก่อนนะ เราจะฟาดจากหัว มันก็แอบเล็งยากเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆชินนะมันก็ได้อยู่เสร็จอากาศดีด้วยอ่ะ
うん。
มีวันนี้แหละวันที่กลับอ่ะ เมฆเยอะ ช่วงที่เราเที่ยวกันนะอากาศดีทุกวันเลย
天気良かったね。
สามวัน สามจังหวัด นาระ โกเบ โทคุชิมะ
徳島。
ขับรถไปยันโทคุชิแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ จากโกเบไปโทคุชิมะ ชั่วโมงครึ่งอะ จริงๆถ้าเกิดว่าคนที่มาแล้วเช่ารถขับ ก็ไปขับรถได้นะ โซนเนี้ย แล้วก็ลิปใช้ลิปของจิวสจวตดีกว่า มันมากับเซตอันนี้แหละ เป็นเซตด้วยกัน แต่งหน้าทาปาก แล้วก็ใส่มา มองไม่เห็น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเก็บของแล้วก็เอาของลงไปรอรับน้องแมวนะคะ เดี๋ยวน้องแมวจะมาตอนสิบโมง เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะตอนไปเอาน้องแมว พาน้องกลับบ้าน ต้องเป็นขับรถตั้งเท่าไหร่เนี่ยหกเจ็ดเจ็ดหกชั่วโมงหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเก้าชั่วโมงอะไม่รู้น้องจะเป็นยังไงบ้างโถคงต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกสักพักหนึ่งเลยอะกว่าเขาจะแบบ เพราะตอนนี้เขาโดนเรา มันเป็นแมวจรจัดใช่ไหม ก็พี่พี่จุ๊บนะคะ ชื่อพี่จุ๊บเขาจับมาให้ตั้งแต่ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว จากตอนแรกที่มันกลัวคนมากๆ ตอนนี้ก็เริ่มชินคนแล้ว แต่ว่าเนี่ยเราก็จะไปจะเอาเขามาอีก เขาตอนแรกเขาชินพี่เราใช่ไหม ก็จะต้องมาอยู่กับเราอะไรเงี้ย คงจะต้องใช้เวลาอีกน่าจะสักเดือนหรือสองเดือนเลยอะในการที่กว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับเราได้
เตรียมของแน่เลย
เดี๋ยวเรียงของก่อนแป๊บหนึ่ง แอบดูน้องก่อนน้องอยู่ไหนเนี่ย
น้องอยู่
<laughs> ดูน้องขอดูน้องหน่อย น้องอยู่ในนั้น น้องอยู่ในนั้นสามตัวสามลังน่ารักมากเลยอะ <laughs> ปะปะปะเดี๋ยวไปเรียงของก่อน
นี่นะคือลูกน้องติงลูกน้องยุ่งลูกพี่ยุ้ยลูกน้องยุ่งอยู่นี่นะ
ดูน้องติง <laughs> มีชื่อ ขอดูหน่อยจ้าเอ
เกิด
อ่า
ตกใจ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 
เดี๋ยวว่าให้ขนมแมวเลียได้นะเขาชอบก็คือ
อ๋อ
อ่า上手に。
ตอนเนี้ย
อ่า
ตอนที่เอาเข้ากรงอ่ะพี่จุ๊บไม่ได้ให้ขนมแมวเลียแต่ตัวเนี้ยมันจะแบบมันจะแบบขี้งอนอ่ะเนี่ยเห็นไหมไม่กิน
<laughs>
แต่ว่าถ้าสมมติให้ตัวอื่นเขาจะกินไง
ปิดปิดปิดตกใจตกใจตกใจ
อย่างตัวเนี้ย
หน่องตกใจ
ตัวเนี้ย
หน่องตกใจ
ตัวนี้ลูกพี่ยุ้ย
ดูพี่ยุ้ย
ลูกพี่ยุ้ย
ฮัลโหล
เขาจะกินนะเขาชอบมากเลยแต่คงตกใจอยู่อะ
ตกใจฉันอยู่ที่ไหน
ปกติยื่นให้อย่างนี้ชอบนะ
<laughs> ขอดูสายเฟี้ยวหน่อย ลูกน้องติงได้ค่ะว่า
โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
สายเฟี้ยวโหดสุดตัวนี้
คือขี้กลัวเขาคงเป็นคนขี้กลัวด้วย
<laughs>
แต่ชอบนะแต่ชอบนะไอ้กินหน่อยลูก
ไม่คุ้นหน้าแล้วเนี่ย
กินหน่อย
มันจะหกแล้วพี่หล่นใส่ที่
เออให้หกหกไม่เป็นไรหกก็
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเลียเขาเขาคงตื่นเต้นอยู่อะ
เออ ได้ละ อีพวกนี้ อีพวกนี้น่ากลัว <laughs> ตกใจตกใจ โอเค
น่ารักไหม
น่ารัก
เอาไปเลี้ยงนะคะเดี๋ยวคือในในถุงของของน้องยุ่งอ่ะ
อืม
ของทุกคนจะมีอย่างเงี้ยที่แบบจกออกมาแล้วก็ให้ให้เด็กได้อ่ะให้เด็กได้เดี๋ยวพี่จุ๊บเอาใส่ถุงดีให้ให้ห่อให้นะคือ
อืม งั้นเดี๋ยวเราอุ้มอุ้มเอาไปไว้ตรงนู้นเลยนะ
ใช่ไม่เป็นไรค่ะ
น้องไปก่อน นี่นะคะ ลูกน้องติง เดี๋ยวลูกน้องติงจะต้องไปอยู่ชิซูโอกะ <laughs> น้องติงจะไปอยู่ชิซูโอกะนะ ตัวนี้อยู่ชิซูโอกะ ตัวนี้ของเราอยู่โยโกฮาม่า อันนี้ไปอยู่ ไปอยู่อาสึกะ อาสึกิ อาสึกิ <laughs> ตอนนี้เราก็แวะระหว่างทางแบบหนึ่งนะคะ <laughs> เรามาแอบดู แอบดูน้องแมวกันดีกว่า ว่าน้องเป็นยังไงมั่ง ขอแอบดูก่อนนะ สบายดีกันไหม น้องอยู่ไหนวะเนี่ย น้องมองแรงอะ น้องแบบน้องมองแรง อย่ามายุ่งกับฉันนะ น้องบอกว่าสั่น ดูตัวนี้มั่ง ตัวนี้ลูกเราเอง อยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ เห็นแต่ตัววะ หน้าอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เห็นแต่ตัว ตัวนี้นะ หลับกันอยู่หมดแน่เลย นี่ก็เห็นแต่ขน อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวแอบดูหน่อยดีกว่าเนาะ ขอแอบดูนิดนึงนะ หลับอยู่เปล่าวะ แอบดูหน่อย มายารัศมีลูกแม่ เป็นไงมั่งคะลูก มายารัศมีของฉัน ทำหน้าตระหนกมาก <laughs> ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพาไปอยู่บ้านดีๆนะลูกนะ อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวเอาอาหารเปียกมาแปะไว้ตรงผ้ามันดีกว่า ดูลูกพี่ยุ้ยหน่อยนะคะ น้องทำ <laughs> น้องจะแปลว่า <laughs> น้องแบบ น้องตระหนกมากอะ น้องแบบ เฮ้ย เฮ้ย นายเป็นใครอะ นาย ที่นี่ที่ไหน โอ้พระเจ้า ฉันตกใจมากเลยทีเดียวเชียว ว้าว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  <laughs> น้องแม่งหน้าโคตรตระหนกเลย <laughs> ตลกว่ะ <laughs> ไปดูลูกน้องติงกันดีกว่า ลูกน้องติง ลูกน้องติง ลูกน้องติงสายโหด นี่แน่ ไอ้เจ้าอยู่ไหนวะ ลูกน้องติง อาโย อาโย เป็นไงมั่ง ลูกน้องติงแบบ อ้าวค่ะ แล้วน้องติงตกใจสุดแล้วเนี่ย What เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราเอาข้าวเปียกมาให้นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวอาหารเปียกมาป้ายให้ตรงผ้าให้น้องเผื่อให้น้องเลียเนาะ ระหว่างพักเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องอีกหลายชั่วโมงอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ อันนี้พี่จุ๊บให้มา แถมมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยแปะเอาไว้ตรง ตรงผ้าน้องอะค่ะ เพราะว่าน้องน่าจะแบบไม่ยอมกินแน่นอนอะเราคิดว่านะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้ เตงมากินเองนะ แปะตรงไหนดีวะ ไม่ออกเว้ย บีบยากกันนี่หว่า เพราะว่ามือไปไม่ถึง <laughs> เอาหล่นอยู่ตรงนี้ มากินเองนะ อืม บีบไปให้นิดนึง กินเองนะเธอ เดี๋ยวมันคงมากินเองแหละ แล้วเดี๋ยวถ้าเราแวะพักอีกทีนึงแล้วเราค่อยมาดูว่า มันจะออกมากินหรือเปล่า น้องน่าจะไม่คุ้นกับเรา ฟาดไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะลูก อย่าว่าแม่ กินเองนะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้กลิ่นเห็นไหม เห็นไหมมันฟุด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  กินเองนะ กินเอง โตแล้วลูก <laughs> แมวบอกอีกห่า กูเพิ่งจะสองเดือน มึงจะวางเงินแล้วให้กูออกไปซื้อเองเลยไหมล่ะ <laughs> อืม เหลืออีกหน่อยนึง อืม บีบไป อืม อืม แล้วก็เหลืออีกนิดนึงให้อีกตัวหนึ่งจะได้หมดหมด อุ้ยตายหลกหกลูกกระเด็น อันนี้ก็ไปแอบอยู่จนสุดขอบฟ้า มันคงจะแบบว่าอียักษ์ตัวนี้ทำไมไม่ออกไปจากชีวิตกูสักทีวะ อืม โอ๊ย เอาเลอะเทอะไปหมดกู เวรกรรม หนูมาเลียเอาเองนะ แล้วมันคงจะมาเลียเอาเองแหละเนาะ อืม พอ <laughs> ฉันเอ็นดูตัวนี้มาก <laughs> กลัวแบบ กลัว เขากลัวมากอะไรเงี้ย ดูหน้าเขาดิ หน้าเขาแบบฉันกลัว ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพาไปหาแม่นะคะ จะมีบ้านให้อยู่ทุกคนเลย ไปอยู่บ้านใหม่นะลูก ไป เฮ้ย แค่นี้แหละ มาแอบดู ดูแล้วน่าจะยังไม่กินหรอก ไป พักก่อน